ผมสัญญาเลยนะครับว่าเราทั้งสองคนอ่ะจะซื่อสัตย์กับเฮียแล้วก็ที่บริษัทนี้ครับ
จำคำเองไว้ก็แล้วกัน
ต่อไปนี้นะ ถ้ามีออเดอร์เข้ามาในบริษัทของเฮีย แบ่งมาให้พี่ครึ่งหนึ่งที่เหลือเดี๋ยวพี่จัดการเอง เออกูสองคนเนี่ยละคุณอะ ทำไม มึงสองคนผัวเมียจะให้กูเป็นขี้ข้าไปตลอดชาติหรือยังไง
หยุดเดี๋ยวนี้นะนนท์เลิกก้าวร้าวเฮียได้แล้ว นี่พวกเธอลืมไปแล้วเหรอ ว่าเฮียกับเจ๊เขามีบุญคุณกับพวกเธอขนาดไหนอะ
อืมร้อนไหมจ๊ะ
ร้อนครับ
พี่นนท์ดูนี่สิ รับสมัครพนักงานชายหนึ่งคน มีที่พัก มีอาหารฟรี ติดต่อในออฟฟิศ
โห ดีจังเลยไหม พี่ว่าเรารีบเข้าไปกันเถอะ
ไปจ้ะ
ระวังนะเฮีย
เสร็จแล้ว แต่เป็นเมื่อก่อนนี่จะโดดให้ดูเลยนี่เห็นไหม
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับเฮีย คือเราสองคนจะมาขอสมัครงานนะครับเฮีย
อ๋อมาสมัครเป็นคนงาน
ใช่ครับเฮียไม่ว่างานอะไรเนี่ยคือเราสองคนทำได้หมดเลยนะครับยังไงเฮียก็กรุณารับไว้ด้วยนะครับ
เอองั้นเฮียรับไว้ก็ได้ แต่เองต้องขยันนะเพราะเฮียชอบคนขยัน ส่วนเมียเองอ่ะ เดี๋ยวเฮียดูงานให้ตอนนี้ก็ช่วยแม่บ้านไปก่อนแล้วกัน
แต่เมียเธออ่ะฉันให้เงินเดือนแค่สามพันพอนะเพราะว่าตอนนี้บริษัทเราก็มีแม่บ้านอยู่อ่ะ
ไม่ต้องให้เงินเดือนหนูก็ได้จ้ะเจ๊ ขอแค่รับผัวหนูเข้าทำงานก็พอ
เอาไปเธอะเดี๋ยวจะหาว่าฉันกับเฮียเนี่ยเอาเปรียบคนไม่มีทางไป
ยังไงเราสองคนต้องขอบคุณเฮียกับเจ้มากๆเลยนะครับ ผมสัญญาเลยนะครับว่าเราทั้งสองคนอ่ะจะซื่อสัตย์กับเฮียแล้วก็ที่บริษัทนี้ครับ
จำคำเองไว้ก็แล้วกัน อืม เองนี่เก่งอะเนี่ยสอนงานแค่เดือนเดียวอะทำเป็นหมดกับทุกอย่าง
คงเป็นเพราะว่าเฮียให้โอกาสผมนะครับผมถึงได้มีวันนี้
งั้นก็ขยันขยันแล้วกันนะ ช่วงนี้โอทีเยอะด้วยงานมันเข้ามาเยอะ
ผมไหวอยู่แล้วครับเฮียสบายมาก
เฮียคะ วันนี้อ้อยฝ่ายรับออเดอร์โทรมาลาออกค่ะเห็นบอกว่าต้องกลับไปดูแลแม่ป่วยที่ต่างจังหวัดอะค่ะ
เอา ถ้าอย่างนี้ใครจะรับออเดอร์แทนล่ะงานยิ่งเยอะๆอยู่ด้วย
เออ เอางี้ไหมครับเฮีย คือ ใหม่พอจะทำได้ครับคือใหม่จบม หก มา
เอาเหรอ อืมงั้นลองดูก็ได้ ทำงานไปแม่บ้านคงจะเหนื่อยอะ ฟัง ไปตามไหมมาฝึกงานนะแล้วก็ช่วยสอนงานให้ด้วย
ได้ค่ะเฮีย
พี่นนท์ใหม่ดีใจจังเลยอะที่ใหม่ได้เข้าไปทำงานในออฟฟิศแล้วอะถ้าให้ใหม่เป็นแม่บ้านนะใหม่คงไม่ทนอะ
เฮียเป็นคนเสนอเฮียเองแหละให้ใหม่ไปทำงานอ่ะใหม่ต้องตั้งใจทำงานด้วยนะ
แน่นอนอยู่แล้วจ้ะถ้าจะให้เป็นแม่บ้านตลอดชีวิตอะโอ้ยไม่เอาหรอก <laughs> ขอบคุณนะ
สบายมากครับ
เดี๋ยวห้องตรงนี้นะเป็นห้องควบคุม แล้วก็เดี๋ยวเราเดินไปดูกันข้างหน้าตรงนู้นเนาะ
โอเคค่ะ
อย่าเข้าไปใกล้อันนี้มากนะ
อ่ะฟัง ไหม เป็นไงไหมเป็นไงบ้าง
ใหม่เขาหัวไวมากเลยค่ะเฮีย สอนอะไรก็จำได้หมดเลยค่ะ
ต้องขอบคุณเฮียนะคะที่ให้โอกาสใหม่อะ
อืม ตั้งใจทำงานแล้วกันส่วนเรื่องเงินเดือนไม่ต้องห่วงนะ
นี่เฮียว่าจะให้ใหม่เท่าไหร่เหรอคะ
ก็ต้องหมื่นห้าสิ
โอ้ นี่เทียบเท่าคนจบปริญญาเลยนะคะเนี่ย
แหมก็เขาทำงานในตำแหน่งนี้มันก็สำคัญกับบริษัทจะเอาวุฒิการศึกษามาเปรียบเทียบทำไม
ใหม่ต้องกล่าวขอบคุณเฮียอีกครั้งนะคะที่เมตตา
ตั้งใจทำงานแล้วกัน
ค่ะ
ไปเดี๋ยวไปดูงานตรงนู้นต่อ
ได้ค่ะ ช่วงนี้งานเยอะจังเลยอะพี่
จริง เออนี่ไหมตั้งแต่เรามาอยู่กับเฮียเราสบายขึ้นเยอะเลยนะ
ก็จริงนะ บ้านก็ไม่ต้องเช่าข้าวก็ไม่ต้องซื้อ แถมสิ้นปียังมีโบนัสอีกอะ
เฮียเขาร่ำรวยจริงๆนะปีหนึ่งอ่ะเขาให้โบนัสสี่เดือนเลยอ่ะ โหแค่เนี้ย ขนหน้าแข้งไม่มีร่วงแน่นอน
ก็ต้องรวยสิ ก็เฮียเขาได้กำไรครึ่งต่อครึ่งเลยนะ
จริงเหรอ
อืม ไหมอะทำงานในออฟฟิศนะพี่ไหมทั้งรับออเดอร์เสนอราคาแล้วก็เป็นคนสั่งของของเฮียเองเลยอะ นี่จ้ะพี่รายชื่อลูกค้าแล้วก็ใบเสนอราคาทั้งหมด แต่ พี่นนท์แน่ใจนะว่าจะทำแบบนี้อะ
แน่ใจสิ แล้ว ใหม่ไม่อยากเป็นคุณนายเจ้าของบริษัทหรือยังไง
อยากสิพี่ใครบ้างไม่อยากรวยล่ะ
ต่อไปนี้นะ ถ้ามีออเดอร์เข้ามาในบริษัทของเฮีย แบ่งมาให้พี่ครึ่งหนึ่ง ที่เหลือเดี๋ยวพี่จัดการเอง
ได้เลยจ้ะเป็นหน้าที่ของไหมเอง
ฟาง ทำไมยอดสั่งซื้อสองสามเดือนนี้มันตกลงมากเลยอะ
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะเฮีย พอเสนอราคาลูกค้าไป ลูกค้าก็หายเงียบเลยค่ะ
ไหม ได้โทรตามลูกค้าเก่าๆบ้างไหม
โทรค่ะเฮีย แต่ว่าไม่มียอดสั่งซื้อเข้ามาเลยนะคะ
ยังไงก็รบกวนช่วยโทรตามลูกค้าเก่าๆบ้างนะ เผื่อจะได้ยอดสั่งซื้อกลับมาบ้าง
ค่ะเฮีย โหพี่ พี่ดูดิ วันนี้ฉันไปอัพสมุดมา เงินเรามีเป็นล้านแล้วอะพี่
เฮ้ยจริงด้วยไหม นี่ขนาดเราขโมยออเดอร์เฮียมาแค่ครึ่งเดียวเองนะ เรายังได้กำไรขนาดเนี้ย
แล้วถ้าลูกค้าเฮียมาเป็นของเราทั้งหมดล่ะ
เราก็รวยไง โอ้โห เอางี้ดีกว่าเดี๋ยว พี่ต้องโอนเงินให้เพื่อนนะ
เอ่อ เท่าไหร่หรอพี่
เมื่อวานเห็นเพื่อนมันบอกไว้ว่าล้านหนึ่งอะช่วงนี้เราต้องสั่งของเพิ่ม สินค้าขายดีเราต้องสต็อกไว้
นี่พี่หุ้นกับเพื่อนด้วยเหรอ
เปล่าไม่ได้หุ้นพี่ให้เพื่อนช่วยออกหน้าให้ เวลาเฮียมาจับผิดอ่ะจะได้จับเราไม่ได้ไง ที่ เฮียเรียกเราสองคนมา มีอะไรหรือเปล่าครับ
เธอสองคนทำงานกับฉันมากี่ปีแล้ว
ก็ จะสามปีแล้วครับ
จะสามปีแล้ว มีอะไรจะสารภาพไหม
เออเออ
ไม่มีนะคะเฮีย เราสองคนเนี่ยตั้งใจทำงานให้เฮียอย่างเต็มที่มาตลอดเลยนะคะ
แล้วนี่อะไร ฉันเจอในห้องพวกเธอสองคน
นี่มันรายชื่อลูกค้าของฉัน แต่ทำไมใบสั่งซื้อมาเป็นของบริษัทคนอื่นล่ะ ทำไมเธอสองคนถึงเนรคุณฉัน ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษเลยหรือไง
เสียแรงที่ฉันกับเฮียให้โอกาสพวกเธอสองคนจริงๆ
เออกูสองคนในละคุณอะ ทำไม มึงสองคนผัวเมียจะให้กูเป็นขี้ข้าไปตลอดชาติหรือยังไง
หยุดเดี๋ยวนี้นะนนท์เลิกก้าวร้าวเฮียได้แล้ว นี่พวกเธอลืมไปแล้วเหรอ ว่าเฮียกับเจ๊เขามีบุญคุณกับพวกเธอขนาดไหนอะ
มีบุญคุณเหรอแล้วมันสู้มีเงินได้ไหมล่ะ รู้ความจริงกันก็ดีแล้ว ฉันกับเมียจะได้เลิกเป็นขี้ข้าสักที ไปไหม เราไปเก็บของกัน ออกไปจากไอ้โรงงานที่กำลังจะเจ๊งนี่สักที
เหมือนนิทานชาวนากับงูเห่าไม่ผิดเลยนะเฮีย
ขอบใจฟางมากนะที่สืบเรื่องนี้ให้ฉัน
ไม่เป็นไรค่ะเฮีย ฟางรักแล้วก็เคารพเฮียกับเจ๊เหมือนพ่อแม่ของหนูเอง เพราะว่าเฮียกับเจ๊มีบุญคุณกับหนูมากค่ะ แล้ว นี่เฮียกับเจ๊จะเอายังไงคะ จะแจ้งตำรวจจับเลยไหมคะ
ปล่อยเขาไปเถอะ เดี๋ยวเวรกรรมก็ตามทันเขาเองแหละ จริงไหมเฮีย
ทำไมไม่มีอะไรเลยเหรอพี่
เดี๋ยวพี่โทรหาไอ้กรณ์เอง ฮัลโหลไอ้กรณ์
ว่าไงไว้นนท์
กูมาที่ออฟฟิศเนี่ยไม่มีอะไรเลย
ออฟฟิศนั่นน่ะเหรอ กูไม่ได้เช่าแล้วว่ะ
เฮ้ยไอ้กรณ์แล้วเงินที่กูเพิ่งโอนให้มึงเมื่อวานนะ
ก็กูเบื่อเป็นขี้ข้ามึงนี่หว่า ให้ค่าจ้างก็แค่เศษเงินของมึงอ่ะ ขอบใจนะเว้ยที่โอนเงินก้อนใหญ่มาให้กู แค่นี้ก่อนนะกูยุ่ง
เฮ้ยไอ้กรณ์ไอ้กรณ์มึงทำงี้กูไม่ได้นะเว้ยไอ้กรณ์
ไอ้โง่
ทำไมมึงทำงี้วะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะพี่
ไหมเราโดนโกงแล้วอะ พี่ไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ย
เป็นอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ ไหนบอกว่าเหมือนจะได้เป็นคุณนายเจ้าของบริษัทไงแบบนี้ใหม่ไม่ยอมนะ
จะคุณนายอะไรเล่าคืนนี้มันมีที่ซุกหัวนอนก่อนเถอะ